One two call มาค่ะรอบนี้ขอ one two call แน่นอนยังไงก็การันตี one two call แน่นอนนะคะรอบนี้มาเปิดสวยๆเปิดสวยๆ จบที่ไม้เดียวหรือเปล่า อ้าวเอี่ยวมาแล้ว โอ้ยเอี่ยว1 2 3มาเต็มครับโอ้โหเสียดายไม่มีตัวคูณนะไม่มีคูณ10นะโอ้โห อ้าว12,000
คำเตือนวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิง เด็กที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ เตือนแล้วนะคะ เตือนแล้วนะ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเจดิวีอีกแล้วนะคะวันนี้ดิวีจะพามาเล่นเกมไฮโลหรือว่าไฮโลไทยกันนั่นเองนะคะไฮโลไทยคำเตือนนะคะวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะคะเด็กที่มีอายุน้อยกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะเตือนแล้วนะคะเตือนแล้วนะคะวันนี้เราพกทุนมาสูงนิดนึงนะคะวันนี้เรามาเล่นห้องสูงนะทุกคนนะ มา วันนี้เราจะเริ่มที่ bet 100นะจ๊ะทุนที่ 3,000 นะจ๊ะมา ลุ้นดอกนี้มา มันน่าจะออกสูงนะครับเพราะมันออกต่ำหลายรอบติดแล้วนะครับไม้นี้ขออนุญาตไปที่สูงนะ4 5 6นั่นเองนะครับทุกคนนะมาเปิดสวยๆลูกหมวยมา ขอสวยๆก็พอนะไม่เอาอะไรมากขอ4 5 6นะจ๊ะมา ขอ4 5 6มาลูกมา มีตัวคูณให้ด้วยมาเปิดมาโอ้ย4 2 4 2 5สวยอยู่ดีนะที่4 4 5นะจ๊ะดียังได้ที่4 5นะจ๊ะ มาค่ะบวกมา101นะจ๊ะ มาค่ะไม้ต่อไปค่ะไม้ต่อไปมา ขอซ้ำที่เดิมไปเลยค่ะขอซ้ำที่เดิมไปนะ มาสูงน่าจะออกแล้วนะรอบนี้นะขอสูงสักรอบมาลูกมา รอบนี้ขอสูงนะลูกนะ เจ็บไม่จำเราก็ต้องซ้ำนะคะมา รอบเมื่อกี้ไม่เจ็บมากนะคะรอบเมื่อกี้ก็บวกมาแต่บวกมาน้อยแต่รอบนี้ขอสวยๆ4มาแล้ว4มาแล้วโอ้โห4 4เอี่ยวโอ้โห โอ้โห โดนจนได้โอ้โหลงไปที่600นะจ๊ะ เอาไงต่อดีขอซ้ำที่เดิมไปเลยค่ะเจ็บไม่จำเนี่ยเราต้องซ้ำนะคะแบบนี้ นี่แหละครับหมดหน้าตักไปเลยไหมหมดหน้าตักไปเลยไหม โอ้โหอย่าให้ศูนย์อย่าให้ศูนย์ มา เปิดสวยๆลูก ขอสวยๆนะหมวยนะขอสวยๆนะลูกนะ ขอสวยๆลูกมาเปิดมาว่าไง4 4มาแล้วเอ้า4อะไรโอ้ย46ดีนะยังได้46สวยๆ เอาจนได้สูงมาจนได้นะทุกคนนะบวกมาที่ 2,000 สวยๆนะคะมา ไปกันต่อค่ะรอบนี้ขออนุญาตไปทางต่ำกันบ้างนะคะ1 2 3นะคะหรือว่า one two call แต่เพิ่ม4ไปด้วยนะเพิ่ม4 2ไปด้วย4เอี่ยวไปด้วยนะทุกคนนะ มารอบนี้ขอสวยๆลูก รอบนี้น่าจะต่ำแล้วนะทุกคนนะรอบนี้น่าจะต่ำ อ้าว2มาแล้ว2อะไร2 2 5โอ้โห
2 5
โอ้โหลบไป900นะคะรอบนี้โดนไปที่900นะคะ มาค่ะไม่เป็นไรค่ะขอซ้ำที่เดิมไปค่ะขอซ้ำที่เดิมไปเลยมา ซ้ำที่เดิมไปสวยๆลูกเปิดสวยๆก็พอขอ1 2 3ก็ยังดีมาลูกมาขอวันทูคอสวยๆนะลูกนะมา ถ้าไม่ได้ก็โอ้โห คูณมาด้วยขนาดนี้อ้าว2มาแล้วโอ้โหยัง2 4เอ้ยเราแทง2 4ไว้นี่ว่า ได้อยู่ บวกมาอีก400นะจ๊ะถือว่าได้อยู่นะได้อยู่นะ มาครับไปกันต่อ ต่ำยาวๆไปลูกขอต่ำยาวๆไปลูก ยิงต่ำยาวๆไปเลยค่ะรอบนี้นะ มาค่ะขอ1 2 3สักรอบมาวันดูขอสักรอบมาลูกมา ใครที่สนใจอยากเล่นอยากตามนะคะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะอ้าว3มาแล้วโอ้ย3 4เอ้ย3 4ได้อยู่
4 4
โอ้ยขาดทุน200นะจ๊ะไม่เป็นไร เจ็บไม่จำซ้ำที่เดิมไป ไม่เอาดีกว่ารอบนี้ขอเอา2 3 4ดีกว่ามา2 3 4 5ไปเลย มาขอสวยๆลูกขอสวยๆ ขอสวยๆลูก อ้าว2เอ้ย3 3 4 6ได้4 3อ้าวมีตัวคูณให้ด้วย
6
แบบนี้ก็สวยดิ2,000โอ้โหรอบนี้บวกมาที่ 1,200 รอบนี้บวกมาที่ 1,200นะจ๊ะ มาค่ะขอซ้ำที่เดิมไปค่ะขอซ้ำ1 2 3ไม่ใช่ที่เดิมขอซ้ำ1 2 3ไปนะคะของตามเมื่อกี้ มารอบนี้ขออนุญาตไปที่200กันเลยมา ขอมันหมานลูกขอมันหมานมา เปิดสวยๆเปิดสวยๆลูก1 2 3อ้าวเอี่ยวมาเอี่ยวอะไรเอี่ยว4 6โอ้โห
4 6
โอ้โห โอ้โหรอบนี้โดนไปที่ 1,900 ไม่ครับไม่เป็นไรครับเจ็บไม่จำเราต้องซ้ำหมดหน้าตักกันไปเลยนะคะ วันทูคอมาค่ะรอบนี้ขอวันทูคอแน่นอนยังไงก็การันตีวันทูคอแน่นอนนะคะรอบนี้มาเปิดสวยๆเปิดสวยๆ จบที่ไม้เดียวหรือเปล่า อ้าวเอี่ยวมาแล้ว โอ้ยเอี่ยว1 2 3มาเต็มครับโอ้โหเสียดายไม่มีตัวคูณนะไม่มีคูณ10นะโอ้โห อ้าว 12,000แบบนี้ก็พอได้กำไรเรียบร้อยนะโอเคใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะทุกคนนะบ๊ายบายค่ะ ใครที่อยากเล่นอยากตามลิงก์ใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะคะบ๊ายบายจ้า